ครอบ
น้องโรเล็กมาบอเอาคือมีแต่ FC โรเล็กแท้
FC หลายครับ
โอ้ย
เจ้าสุดยอดเลยเอวีเมื่อกี้ไม่เขาพูดถึงเรื่องแม่รัด บอกเรื่องแม่รัดแบบทุกคนบอกคอมเมนต์เกี่ยวกับแม่รัด บอกลูกบอยแล้วหัวหล่อให้ฟังแน่น้องแอน บอกให้คอยหัวเนี่ย
พี่บอย เครียดจริงๆในช่วงนี้เอาจริงหนูขนาดหนูกลับมาหนูยังห่างกันเมื่อวานเนาะที่กลับบ้านอะ
บอยไม่อยากอยู่ใกล้เลยเพราะกลัวเขารำคาญเพราะว่าทั้งโทรศัพท์ทั้งไอด้วย
หนูจนแบบ ว่าเออพี่ไปเคลียร์งานเลยไม่ต้องกลับมาไปนอนบ้านเลย ป่านนี้พอกลับมาแล้วอะ หิวข้าวเจ๊สิเมีย
อ้าวเขาไม่ได้กินเขาเนาะ
โอ้อยู่แล้วก็เป็นแบบอุ้ยก็ส่งสิเครียดส่งสิยากเนาะข่อยก็เครียดหยังเต ข่อยเก็บอันเสื้อผ้าแม่ คือเสื้อผ้ามันตั้งแต่เราไปทัวร์มาเนาะกี่เดือนอะ แล้วมันอยู่บนห้องเล็กทั้งหมดคือแอนกองแบบเสื้อผ้าซักมาแล้วก็กองกองกองยังไม่เก็บจัดเข้าที่อะไรเงี้ย
อืม
เราต้องมารอเก็บกระเป๋าใหม่เพื่อที่จะไปเดินเดินสายต่ออะไรเงี้ย คือเคลียร์เสื้อผ้าแบบปวดหัวมากต้องเก็บห้อง
ของขึ้น
นั่นจะให้แม่บ้านมาเก็บแต่จะสิเอาอันใดไว้แล้วให้เขาว่าเมียนนะ บัดนี้
แม่บ้านจะบอกโอ้โหขอขึ้นเงินค่ะ
เมื่อกี้เขาไม่พูดถึงเรื่องไม่รักบอกเรื่องไม่รัก ทุกคนบอก FC โรเล็ก
FC นาฬิกาบอก
แต่คอยงงอยู่
โรเล็กอ๋อแม่พอง Happy Birthday นะคะ
โอ้สุขสันต์วันเกิดครับสุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดนะแม่ มีความสุขนะคะขอให้ แม่มีความสุขในทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงนะจ้า
Happy Birthday แม่รัดน้ำเนี่ย
Happy Birthday แม่รัก
แม่ป่านี่นั่นแท้นี่นั่น
ส่งข้ามไปหาเราแล้ว
เอาตี เราอ่านอยู่ตี เล่นแต่เกมเนี่ย นั่งอยู่ในครัว
แต่พี่นิ้วก็ยังหูจัก
เออ ฉันอยู่ในกลุ่มมีแต่แนวเดียวเดี๋ยวฉันจะปวดหัวแล้วก็ไม่ทัน
ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ ใจจะทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนู อยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนได้อยู่ I don't miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ